สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ PCHW Channel นะ
อ่าวันนี้เรามาทำอะไร
เรามา unbox เราก็มารีวิวสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์
Cafe Amazon
ซึ่งก็คือเป็นเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลหรือว่า
กาแฟ Cafe Amazon Capsule Coffee Machine
อ่ะ ซึ่งเขาออกมาทั้งหมดสองสีให้ทุกคนได้เลือกกันเลย
ก็มีสีดำ
และก็สีเขียวอ่ะ
เขียว
ซึ่งเราก็คือจะมาแกะพร้อมๆกับทุกๆคนว่ามันเป็นแบบไหนแล้วก็งานจริงจะดีแล้วก็สวยแล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกหรือเปล่า
ใช่ อ่ะแพ็กเกจเขาก็คือแบบ
นี่
ดีแล้วก็พกพาง่ายขนาดเขาก็คือแบบใช้แบบถนัดมากจริงๆ ไม่ว่าจะติดบ้านหรือว่าจะเดินทางไปที่ไหนสามารถพกไปด้วยได้เลย
ใช่ อ่า เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะแกะอันสีเขียวแล้วกันเดี๋ยว
อ่ะเริ่มเลยค่ะ โอ้โห
ก็จะมีกันกระแทกเลย
แน่นหนา
เขาก็เป็นแบบว่ากันกระแทกให้เลยนะ
แน่นหนามากจริง
ใช่
ปลอดภัยแน่นอนนะผลิตภัณฑ์ อ้าวโอ้โหแน่นจริง
ปลอดภัยปลอดภัยจริงทุกคนเพราะว่า
แน่นจริง อ่ะ
เป็นแบบว่าป้องกันมาอย่างดี
อ่ะใจเย็นนะ
อ่าโอเค แล้วก็เปิดเลย
อ่ะ มีอะไรอ้าวอย่างแรก
อ่าเขาก็จะมีเอกสารมาให้สองอย่าง คืออะไรคุณฟังดูสิ
ใบแรกเป็นใบรับประกันสินค้าจ้ะ อ่ะ อันนี้ทุกคนเก็บไว้เลยนะ เก็บไว้อย่างดี เผื่อเครื่องมีปัญหาหรืออะไรเนาะ
อืม
แล้วก็ถัดไปเป็นคู่มือการใช้งาน นี่ อ่ะ ในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวระหว่างที่รอการแกะ ก็จะมีเกี่ยวกับส่วนประกอบ ก็คือเขาแจ้งหมดเลยว่าส่วนประกอบตรงไหนใช้ทำอะไร แล้วก็มีเกี่ยวกับแผงควบคุม
อ่า อ่าแล้วทุกคนเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูของสินค้าใกล้ๆว่ามันเป็นแบบไหนสวยขนาดไหนนี่
อ่ะ สีแบบนี้เลยทุกคน แล้วเขาก็จะมีเป็นชื่อแบรนด์ของเขาด้วยนะ
ใช่ Cafe Amazon ตรงนี้เนาะนี่
ใช่ใช่
ทั้งสองด้านเลย นี่
ดูแบบหรูหรามาก
ตรงนี้
สามารถแบบยก Cafe Amazon มาที่บ้านตัวเองได้
ที่บ้าน ใช่ทำกินเองเลยเชิด
อ่ะ ถัดไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบเลยดีกว่า
ๆอ่าเริ่มเลย
เริ่มที่อ่าอ่าชิ้นแรกเลย ชิ้นแรกเลย ด้านบนจะเป็นช่องใส่แคปซูล
บนนี้ใช่ไหม
ใช่แกะขึ้นมา
นี่เลยตรงนี้นะทุกคนตรงนี้จะมีช่องใส่ได้เลย
อ่ะ ก็คือจะเป็นล็อกของเขาเลย เป็นรูปเหมือนกับแคปซูลเลยใช่
แคปซูลใส่อ่า
แล้วก็ถัดไปจะเป็นข้างหน้าตรงนี้เป็นใช่ท่อปล่อยกาแฟ
ตรงนี้ อ่าท่อปล่อยกาแฟตรงนี้นะ
อ่ะ อันนี้ก็จะก็คือน้ำน้ำกาแฟก็จะ
หยดลงมาตรงนี้
ใช่ลงมาตรงนี้ แล้วก็ถัดไปจะเป็นตัวนี้ที่ดึงออกมา เป็นฝาครอบถาดรองน้ำแล้วก็เป็นถาดรองน้ำด้านนอ่ก
ใช
ที่วางแก้ว อ่ะ
อ้าวดูวุ่นวายดีนะพวกเรา
ใช่
อ่า
อ่ะเป็นที่วางแก้วนะทุกคนถัดไปจะอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้คุณเป็ดจะเป็นที่บรรจุแคปซูลที่ใช้แล้วแล้วก็เป็นถาดรองน้ำนะ
เป็นถาดรองข้างล่างล้างน้ำอันนี้ใส่แคปซูลอ่าฮะ
อ่ะก็คือเขาจะต่อกัน ต่อกันแล้วก็เอาเอาเข้าไปได้เลยนะปกติแล้วก็ถัดไปเลยก็คือมือจับคันโยก
ไม่ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึงอันนี้นะ มือจับกันยกไม่มีก็ไม่มือจับนะ
ไม่ได้อ่านี่เป็นมือจับคันโยกแล้วก็ต่อไปตรงนี้ที่สำคัญสำคัญคุณเป็ดจะเป็นแผงควบคุม
อ่าเรียกว่าอะไรตรงนี้ อ่าซึ่งเห็นเท่าที่เห็นนี่คือมีปุ่มเปิดปิดตรงด้านหลังนี้แล้วก็เป็นเป็นสองปุ่มคือเป็นรูปเหมือนน้ำครึ่งแก้วกับน้ำเต็มแก้ว
ใช่ อ่าก็น่าจะเป็นเหมือนกับ
เป็นรูปแบบการชงแบบว่าเป็นช็อตแบบเอสเปรสโซ่ช็อตน้อยหรือว่าเป็นแบบว่า
อ่ะฮะ
lungo แบบว่าช็อตยาวๆฮะ
ถูกต้องแล้วก็อ่าส่วนสุดท้ายจะเป็นฝาปิดแล้วก็ถังน้ำใช่ตรงนี้
นี่ไหม อ่านี่นะนี่นะนี่นะ
ก็คือจะจุน้ำได้ห้าร้อย
มิลลิลิตร
โอเค
เลิศ
แล้วก็ส่วนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผงด้านในของเขาจะเป็นกระบวนการทำงานของเขานะ
เยอะอยู่นะ อ่า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวลอง
เรามาลองใช้งานกันเลยไหม
เริ่มเลยอ่ะดูไปพร้อมกันเลยอย่างแรกอ่ะเอาเอาอันนี้ออกมาใส่น้ำก่อนอ่ะตามปริมาณที่เขาขีดไว้ให้เลยนะเขาจะมีขีดให้ด้วย
เริ่มเลย ก็คือน่าจะห้าร้อยมิลลิลิตรนั่นแหละ
ใช่อ่ะใส่ลงไปเลยจ้า
อ่ะ
โอเคประมาณนี้
แล้วไงแล้วเราก็ใส่ด้านหลังได้เลย
เสร็จแล้วก็ ใช่เอาใส่ลงไปเลยหลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กจ้ะ
อ่า เรา
แล้วก็กดเปิดได้เลยเปิดเลย
เปิดได้เลยแต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดที่เราคิดว่าเราทำจริงเลยเราจะลองจับเวลาด้วยว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะทำนานแค่ไหน
อ่าฮะตั้งแต่เริ่มเปิดเครื่องเลยแล้วกัน
เออโอเคเริ่มเลยกดแล้วนะ
กดแล้วนะ
เปิดเลย
อ่ะเปิด
อ่ะ
อ่ะ
เลิศ
ทุกคนคือมันจะเป็นไฟกระพริบคือเราไม่สามารถที่จะยกได้เพราะมีน้ำไปแล้วนะตอนนี้จะเป็นไฟกระพริบทั้งสองอ่าสองปุ่มเลยอะ
ใช่ ใช่ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่สามารถที่จะแบบว่า
ใส่เออฮะใส่ใส่แคปซูลอะไรอย่างงี้ต้องรอไฟสองปุ่มนี้ค้างขึ้นมาเป็นสีเขียวก่อน
ชงได้เลยหรือทำให้ได้เลย อ่า
เราถึงจะเริ่มทำได้
อ่า
อ่ะในระหว่างที่รออ่ะคุณเป็ด
ระหว่างที่รอคือเราอยากดูแคปซูลเป็นยังไง
ถูกต้องนี่จะบอกแพ็กเกจเขาเป็นแบบนี้
แบบเลิศ
อ่ะอันนี้เป็นแคปซูลแต่ว่าจะบอกว่ามีสองแบบก็คือเป็นแบบ signature
แล้วก็เป็นแบบว่า selected ด้วย
อ่ะให้ดูใกล้ๆหนึ่งกล่องจะมีสิบแคปซูล
ใช่
ก็คือไม่น้อย
ซึ่งทุกคนที่เป็นสาวกของ Cafe Amazon ว่าตัว Signature หรือว่าตัว Selected เนี่ยมันเป็นแบบไหนอ่ามันก็
อือหือก็คือจะมีความแตกต่างกันอยู่นะทุกคนนะ
ใช่ ก็ไปเลือกได้เลยทุกคนก็ไปกินตามใจฉันเป็นบาริสต้าในตัวคุณได้ที่บ้านเลยโดยแบบว่า
อ่ะ อ่า
ไม่ต้องฉันไปหน้าร้านแล้วกันฉันอยากชงกินเอง
ไม่ต้องรอคิวเดอเอยอะไรเอ่ยสมมติคนเยอะ
ได้ ได้อ่ะล่าสุด
อ่ะอันนี้แกะให้ดู
ล่าสุดอ่ะแกะมาแล้วเนาะ
นี่จะเป็นแบบนี้อ๋อจะร่วงไหมนี่แคปซูลจะเป็นสองแถว
อ่า
นะ
อ่ะเอาอันนึงไปให้ดูใกล้ๆก็ได้
อ่ะ
อ่ะเป็นแบบนี้
คุณเป็ดหยิบไปให้ดูหน่อย
เป็นแบบนี้ เห็นอยู่นะ
โอ๊ยเรายังพูดไม่จบเลยทุกคน
แรงมาก
ก็คือไฟเขียวค้างขึ้นมาแล้วตอนนี้คือพร้อมทำมาก
ใช่ตอนนี้คือไฟเขียวค้างแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้เลยวิธีการก็ง่ายมากๆก็คือเปิดเลย
อ่ะ เราก็เริ่มเลย ก็คืออ่ะจับคันโยกขึ้นก่อน แล้วก็ใส่ลงไปตรงตำแหน่งตามล็อกเลยจ้า
เราก็ใส่ ตามแนวเลยปึ้ง แล้วเราก็
อ่ะ งับลงไป
ปึ๊บไหนกันดีคุณปางเอาแบบว่า ลุงโกเออแบบยาวๆไปเลยลากๆเลย
ลุงโก ใช่อ่ะอันนี้แก้วเราก็วางได้เลยนะ
อ่าแล้วเราก็สามารถที่จะกดได้เลยใช่ไหม
อ่ะลุงโกลุงโก
ก็คือกดอันอันที่อันเยอะๆเนาะ
ใช่อันอันที่เหมือนน้ำเต็มแก้วอ่ะเริ่มเลย
อ่า
เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
อ่ะดูกันว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหนตอนนี้จับเวลาอยู่เนาะ
ฉันว่าไม่น่านาน ตอนนี้ก็คือประมาณจะสองนาทีแต่ไม่น่าจะเกินเท่าไหร่หรอก
อ่ะ หอมมากทุกคน
เหมือนเราเข้าร้าน Cafe Amazon ปกติเลยทุกคนเพราะว่าแบบมันเหมือนแบบเฮ้ยฉันได้กินกาแฟที่ฉันอยากกิน
กลิ่นตอนนี้ก็คือหอมมากจริงขนาดยังไม่ทันแบบว่าจะเต็มแก้วหรือว่าจะเสร็จอะไรเลยนะ
ใช่
แล้วคือแบบจากตาที่เรามองอ่ะก็คือกาแฟจะเป็นแบบเนื้อแบบละเอียดมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่คือแบบว่า
นุ่มเลยอะ
เหมือนมีบาริสต้าที่บ้าน
จริงอันนี้คือเราสามารถทำเองได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งหนึ่งกล่องแคปซูลเนี่ย
ใช่ มีสิบอัน
ถูกต้องอ้าว
แล้วก็
เสร็จแล้ว
เออเลิศ
เสร็จแล้วคุณเป็ด
เลิศนะมันได้เลยว่าเป็นแบบนี้
โอ้โห ดูนุ่มมากทุกคนแล้วกลิ่นหอมจริงเหมือ่นเราอยู่ใน
ใช
Cafe Amazon จริงเลย
ใช่
อ่ะอันนี้ไม่ได้ spoil หรือว่าอะไรใดๆแต่กลิ่นแบบ
แต่กินเหมือนอยู่ในร้านจริงๆแล้วก็ทุกคนก็คือไปซื้อแล้วก็เป็นบาริสต้าเองที่บ้านได้แบบง่ายๆอืม
หอมมาก ถูกต้องไม่ใช่แค่ที่บ้านนะคือไปที่ไหนก็คือพกพาไปได้เลย
ใช่
ง่ายมาก
ไม่ถึงสามนาทีคุณก็ได้กินกาแฟอร่อยเลยหอมๆเลย
ถูกต้องเหมือนมากเหมือนที่ร้านมาก
ยังไง แล้วเราจะลองกันแบบ จะช็อตแบบเอสเปรสโซ่หรือเปล่า
อ่ะได้นะก็คือแบบเป็นช็อตแบบสั้นๆแล้วกันเนาะ
อ่ะเมื่อกี้เราก็ใส่อันนี้ไปแล้วแคปซูลลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองแบบว่าช็อตเอสเปรสโซ่บ้างแบบแบบนิดหน่อยพอ
โอเค น่าจะพอๆกันเนาะคุณเป็ด
พอกันพอกันเพราะว่าอันนี้น่าจะแบบว่าตั้งใจคั้นสุดๆใช่ใช่ใช่
<laughs> ก็คือมันเข้มข้นเข้มข้นกว่าแบบว่าลุงโก
เป็นช็อตน้อย
อ่ะรอดูรอดูทุกคนตอนนี้เหมือนเราเป็นบาริสต้าอยู่ในคาเฟ่อเมซอน
ๆอ่ะ ถือว่าเสร็จแล้วไหม
อ่ะเสร็จเสร็จ
ถ้าเสร็จแล้วนี่คือเราใช้เวลาประมาณประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้เอง
ว่าอะไร
นี่
สองนาทีกว่าไหม
สองนาทีสองนาทีกว่าสองนาทีครึ่งแค่สองนาทีครึ่งไม่ถึงห้านาทีอ่ะทุกคนก็คือได้กิน
โอ้โห อ่ะทุกคนนี่เดี๋ยว เราก็เอาออกมาได้เลยอ่ะจริงๆอ่ะ
แล้วก็ออกมาได้เลยเพราะว่ามันมีถาดรองหยดๆอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
อ่ะไม่ต้องกลัวหกไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะ
นี่เห็นไหม
คุณเป็ดจับให้ใกล้เพราะว่ามือฉันสั้น
นี่เป็นไง
เป็นกาแฟแบบว่าเข้มข้นมากจริงๆทุกคนเหมือนที่ร้านเลยอ่ะ
ใช่ แล้วยังไง
กลิ่นก็คือหอมมาก
ใช่แต่หอมเหมือน เหมือนมีบาริสต้าเองที่บ้าน
จริงอันนี้ก็คือโอ้โหอุ่นๆ
นึกว่ามือพองตอนแรก
ไม่บอกอันนี้กำลังพอดีเพราะอุณหภูมิน้ำเขาก็คือต้องมาแบบดีมาก
อ่า
อ่ะอันนี้คือทำทำง่ายมากจริงๆแล้วอย่างหนึ่งแค่กี่นาทีเองนะ
สองนาทีครึ่ง
คือระยะ
สองนาทีครึ่งเสร็จ
ระยะสั้นมากจริงๆทุกคนแล้วอำนวยความสะดวกได้แบบเต็มที่มากจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยหรือว่าอะไรแต่เครื่องก็คือดูสิขนาดแค่นี้เองอะ
ใช่ อ่ะ จริง
เขาสามารถทำได้รวดเร็วขนาดนี้
แป๊บเดียวเสร็จปั๊บกดปุ๊บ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 สองนาทีครึ่งเสร็จกินได้เลยคนคนก็คืออยู่บ้านแบบสบายๆไม่ต้องไปนั่งรอต่อคิวหรือว่าทำอะไรเลยนี่เสร็จ
อ่ะ ถูกต้องอ่ะหลังจากนั้นนะทุกคนจะบอกว่า
สมมติว่าเราไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
ไม่ใช้แล้วเราก็ปิดได้เลยไม่ยากไม่มีอะไรยุ่งยากเลย
อืม ก็คือปิดเลย
ใช่ปิดเครื่องได้เลย
กดสวิตช์ปิดเลยได้เลย
ใช่ อ่ากดสวิตช์
ปึ๊บก็มันก็ปิดเลย
ดับเลยเรียบร้อยถอดปลั๊กเรียบร้อยทุกคน
อ่า เสร็จถอดปลั๊กเลยกลับบ้านละ
แล้วสำหรับใครที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ข้างในมันก็จะสกปรกอะสิ
อ่า
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกลัวเพราะทำความสะอาดง่ายมาก
จริงอ่ะลองลองลอง
พอเสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นมาก่อน
อ่ะ
ปึ๊บตัวแคปซูลที่เราใช้ไปเนี่ยมันก็จะหล่นไปที่ถาดรองด้านใน
ถูกต้องอ่ะ
อ่าซึ่งมันก็คืออยู่ไหน
เวลาเราทำความสะอาดก็ดึงออกมาได้เลยทุกคน
ใช่
อ่ะดึงออกมาเลย
เรื่องอย่างนี้เลย
นี่
นี่เห็นไหมว่ามันก็จะมีตัว กลัวมันหยดเหลือเกิน <laughs> นี่
อันนี้ก็คือเพิ่งเพิ่งเสร็จใหม่ๆแคปซูล
เห็นไหมมีตัวที่เราใช้เสร็จแล้วก็เป็นถาดรองมีน้ำหยดๆอยู่
อันนี้เอาไปทำความสะอาดได้เลยแล้วค่อยเอาแบบว่าให้มันแห้งแล้วก็มาประกอบคืน
ใช่ มันแห้งแล้วก็มาใส่คืนเสร็จ
ตรงนี้ก็ถอดแล้วก็เอาไปล้างได้เลยปกติเลยทุกคน
ใช่เรียบร้อยแบบง่ายๆทำความสะอาดง่ายๆถอดออกมาปึ๊บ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 
ง่ายมากจริงอะไรอย่างหนึ่งบางคนอาจจะสงสัยที่เราดูคลิปกันมาที่เราวางอยู่อย่างนี้คือหนักไหม
ไม่หนักเอาดิมันหนักอะไรก่อน
อ่ะลองยกให้เลย
นี่ ไม่หนักเอาจริงๆประมาณสักให้คร่าวๆสัก
สองจุดสี่ กิโลเพราะเขามีบอกอยู่
เออ ก็จะบอกไม่น่าจะเกินสามแน่ๆอ่ะ
ในนี้คือมีบอกเลยทุกคน
นี่ เออ
สองจุดสี่ กิโลกรัม ยกได้แบบสบายๆมันสวยไม่สวยมากสีเขียวคือสวยมาก
สบายมากจริงๆกล้ามขึ้น ใช่ สวยจริงๆอยากให้ทุกคนได้ไป ซื้อหากัน
อ่ะราคาก็คือแบบว่า สุดยอดจริงๆคุ้มค่านะ
อืม
และอย่างหนึ่งเขาไม่ได้แบบว่าทำแพ็กเกจแบบว่า จะมาแบบตลกหรือว่าเล่นๆอะไรอย่างนี้คือเราเห็นแบบหรูหรามากซื้อฝากก็ได้ทุกคนใช่
เออ ดูดีใช่แล้วราคาก็ทุกคนจับต้องได้โดยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คุณปัง
สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ตอนแรกฉันคิดว่ามันจะแบบว่า ห้าพัน อัพแน่นอน
ใช่เพราะมันเป็นเครื่องที่แบบว่าอำนวยความสะดวกได้มากจริงๆสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟ
ใช่ ใช่ อ่ะแล้วยังไงสมมติว่าเราสนใจเลยจะซื้อบ้างเราจะไป ตามบ้างว่าเครื่องนี้จากที่ไหนได้
อ่ะก็คือตอนนี้นะทุกคนเราจะบอกพิกัด
ใช่ก็ไปซื้อได้ที่อะไร Cafe Amazon ที่ปั๊มปตทตรงข้ามอะไร
วิทยาลัย
วิทยาลัยอาชีวศึกษากุสุมเทคโนโลยี
อยู่ที่ปากช่องอย่าลืมทุกคน
อ่า สาขาเดียวเท่านั้นที่มีขายนะคุณลูกค้าไปตามได้ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทแล้วอันนั้นล่ะ
ห้าสิบบาท อันนี้เป็นแคปซูล
มีทั้งหมด
สิบแคปซูลหนึ่งกล่องก็คือกล่องละสองร้อยบาทเท่านั้น
อ่า อ่าราคาถูกมากก็คือตกแคปซูลละยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ใช่ก็ไปซื้อกันได้ที่นู่นเลย
โอเค
คาเฟ่อเมซอนตรงข้ามวิทยาลัยอาชีวะกุสุมเทคโนโลยี
โอเคเดี๋ยวยังไงเราจะ ปักหมุด
อ่าใช่
อ่ะหรือว่าแจ้งพิกัดให้ด้วยนะทุกคนสามารถเข้าไปหาตรงนั้นได้เลยอ่ะ
ไปตามกันได้อ่าแล้วก็ก่อนไปวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม
ใช่
Subscribe
channel ของเราด้วยพี
อ่า
ซีเอชดับเบิลยู
อ่า
อ่ะอยู่ด้านล่างนะทุกคนกดได้เลยกดติดตามไปด้วย
ใช่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะตรงนี้เลย
ใช่
นี่ตรงนี้อ่า
อ่ะอย่าลืมนะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่แล้วกัน
ใช่
ถ้ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ
เราจะมา unbox แล้วก็จะมารีวิวให้ ทุกคนได้ดูว่ามันเลิศมันจึ้งมันดีขนาดไหนอันนี้สำหรับสำหรับเราเต็มสิบเราเราให้
ใช่
แปดจุดห้า เลยเพราะเรารู้สึกว่ามันรวดเร็วแล้วก็
อ่ะฮะ มันง่ายมาก
ง่ายมากอยู่บ้านแล้วก็ตื่นมาขอเวลาแค่ห้านาทีอะกับเสร็จเรียบร้อย
จริง ไม่ซ้ำซ้อน
อืมได้เลย
รวดเร็วแล้วก็พกพาสะดวกซื้อฝากก็ได้นะทุกคนเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยยังไงทุกคนอย่าลืมกดติดตาม
ใช่ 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 กด subscribe ด้วยนะกดแชร์คลิปนี้แล้วก็ถูกใจใดๆแล้วก็ไปซื้อได้ตามที่เราบอกได้เลย
โอเคเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้แน่นอนโอเควันนี้เราไปก่อน
โอเค
พี ซี เอช ดับเบิลยู Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย